เริ่มต้นนะครับก็เป็น เป็นคนหนึ่งนะครับเป็นคนหนึ่งที่มีความฝันนะครับ มีความฝันแล้วก็ ไม่ใช่คนร่ำรวยมาก่อนนะครับ พ่อแม่ก็ไม่ใช่คนร่ำรวยนะฮะ ก็เป็นเด็กต่างจังหวัดนะครับผม ผมเป็นคนกำแพงเพชรนะครับ ก็ตามคุณพ่อคุณแม่มา อยู่กรุงเทพ เมื่อ เมื่อ สามสิบแปดปีที่แล้วนะครับ ก็บอกอายุเลยนะฮะคุณพ่อคุณแม่ก็มาทำอาหารกินที่กรุงเทพนะอยู่ต่างจังหวัดก็ไม่มีอะไรทำที่ทางก็ไม่มี นะครับ ก็ไม่รู้จะทำอะไรก็ตามคุณพ่อคุณแม่มา ทีนี้ไอตอนที่เราเติบโตเนี่ยเราก็สังเกตนะฮะสังเกตหลายๆคน เอ่อที่เขามีสิ่งที่เราไม่มีนะครับ ก็คือ ผมเห็นคุณพ่อทำงานเนี่ยแต่ทำไมเจ้านายพ่อเนี่ยถึงมีบ้านหลังใหญ่อยู่ ถึงมีรถยนต์ขับ มีเงินใช้จ่าย โดยที่ตัวเขาอะไม่ต้องมาทำงาน ตัวเขาแค่ เข้ามาตอนเช้ากินกาแฟ ตอนเที่ยงเขาก็กลับบ้าน ตอนบ่ายเขาก็ไปตีกอล์ฟ บางเดือนเขาก็ไปต่างประเทศ ผมก็มีความรู้สึกว่า เอ๊ะทำไมชีวิตเขากับชีวิตเราเนี่ยมันต่างกันเหลือเกิน ทีนี้พอเราไปศึกษาเนี่ยอ๋อเขารวย ก็ก็เราก็ศึกษาต่อว่าไอ้ที่เขารวยเนี่ยเขารวยเพราะอะไรเขารวยมาตั้งแต่ต้นตระกูลเขาหรือเปล่า หรือว่าเขาเพิ่งมารวย เอ่อเฉพาะตัวเขานะครับ ทีนี้เนี่ยคือกระบวนการที่เราที่เราเรียนเนี่ยก็คือที่เราจำความได้เนี่ยฮะ คุณครูอาจารย์เนี่ยก็สอนคุณพ่อก็สอนนะครับว่า เราต้องเป็นคนหนึ่งที่ ถ้าอยากร่ำรวย อยากจะเป็นเจ้าคนนายคน เราต้องเรียนใช่ไหมฮะ เราก็ตั้งใจผมก็ตั้งใจเรียนนะฮะตั้งใจเรียน อนุบาลปหนึ่ง ประถม มัธยม เขาบอกว่าถ้าเราเรียนและเรียนเก่งเนี่ย เราจะได้งานทำที่ดีได้เงินเดือนที่เยอะถูกไหมฮะเป็นเจ้าคนนายคนด้วยพ่อบอกว่าถ้าเราเรียนสูงเนี่ย เราไปชี้นิ้วสั่งงานได้เลย แต่ถ้าเราเรียนไม่สูงเนี่ยเขาก็มาชี้นิ้วสั่งงานเรา นะครับ นี่ผมก็ตั้งใจเรียน พอจบมสามเสร็จปุ๊บผมก็ไปเรียนต่ออาชีวะ ผมก็เรียนเรื่องเรียนช่างกลโรงงานนะครับ พอเราจบช่างกลโรงงานเสร็จปุ๊บเราก็ไปต่อปวส ปวสเราก็ไปเลือกเรียน ช่างเทคนิคอุตสาหกรรม เพื่อเราจะต่อยอดไปเรียนวิศวะนะครับ พอเรียนปวสเนี่ยผมมีโอกาสได้เรียนเรียนตอนเย็นก็คือเรียนสมทบ ช่วงกลางวันเนี่ยผมก็หางานทำ ก็คือทำงานด้วยเรียนด้วย เพราะว่าคุณพ่อก็ไม่ค่อยมีเงิน พอเราทำงานช่วงกลางวันเย็นก็ไปเรียน เสร็จปุ๊บไอ้ระหว่างที่เป็นวันหยุดเนี่ยอย่างวันอาทิตย์เนี่ย ผมก็คิดต่อเอ๊ะเราทำงานด้วยเรียนด้วยเนี่ยมันมันก็เงินเงินมันก็ยังไม่พอนะจะทำไงดีต่อดีแล้วก็ไปขับแท็กซี่นะครับ คือแท็กซี่เนี่ยเอ่อช่วงช่วงอ่า ช่วงวันอาทิตย์เนี่ยก็ลองก็ลองดูเขาบอกว่า ก็ไปถามเขาคือเราอยากรู้ว่าอาชีพนั้นเป็นแบบไหนเราไปถามเขา พี่เป็นยังไงบ้างขับแท็กซี่นู่นนั่นนั่นนี่ดีไหมพี่บอกว่าดีนะน้องได้วันหนึ่งสองพันสามพันมันดีขนาดเราก็ลองดู พอเราไปลองขับจริงก็ได้ไม่ถึงนะครับ ทำอยู่ขับอยู่ประมาณสามสี่เดือนเราก็เลิกสุดท้ายมันก็ไม่ใช่เราคือไม่เหมาะสมกับเรานะครับ ทีนี้ระหว่างที่เราทำงานด้วยเรียนด้วยระหว่างนี้ผมก็ไปเอาเสื้อผ้ามือสอง ที่โรงเกลือมาขายก็วันหยุดเนี่ยฮะเสาร์อาทิตย์เราก็ไปขายตลาดนะ ไปเช่าพื้นที่ขายขับรถไปขายอะไรอย่างเงี้ย มันขายได้นะครับคือได้กำไรนะแต่เชื่อไหมฮะผมมีเงินอยู่สามหมื่นผมไปซื้อผ้ามา พอผมขายผ้าหมด เงินก็ใช้หมด แล้วจะเอาเงินที่ไหนไปซื้อผ้าต่อ คือขายของเนี่ยมันคืองานขายคือเราต้องมีเงินทุนไปซื้อแล้วก็มาขายมันคือมันต้องมันต้องลงลงทุนต่อเนื่องต่อเนื่องทีนี้พอเราลองเสร็จปุ๊บก็ไม่ใช่เราอีก ทีนี้เอาไงดีไปขับรถ รถกระบะที่มีคอกสูงๆนะฮะ ไปบรรทุกผลไม้มาขายก็ไปรับส้มที่กำแพงนี่แหละไปรับมาขายไปส่ง ตลาดไทยบ้างไปส่งโรงเกลือบ้างไปส่งตามตลาดเล็กๆบ้างอะไรอย่างเงี้ย คือผลไม้เนี่ยพอเราเอามาขายเนี่ย ถ้าเราขายช้าเนี่ยน้ำหนักมันจะลด อ่าน้ำหนักมันจะลดพอน้ำหนักลดเนี่ยเราก็ขาดทุน นะครับสุดท้ายมันก็ไม่ใช่เรานะฮะทีนี้เนี่ยผมก็ลองทำอะไรหลายสิ่งหลายอย่างคือ คือเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นคนที่ เรียนรู้เรียนรู้หลายสิ่งหลายอย่างไปศึกษาเรื่อง เอ่อการจัดไฟแนนซ์รถยนต์บ้างอะไรอย่างเงี้ยอย่างอย่างญาติพี่น้องหรือตัวผมเองเนี่ยเวลาจะซื้อรถอย่างเงี้ยเราไม่มีเงินเยอะ ซื้อรถป้ายแดงแล้วก็ซื้อรถมือสองทีนี้ถ้าเราซื้อรถมือสองเนี่ยถ้าเราไปติดต่อเต็นท์โดยตรงเนี่ย เต็นท์ก็จะขายแพงคือไม่แพงนะแต่มันเป็นราคาตลาดนะครับทีนี้ผมก็ติดต่อกับกับเจ้าของโดยตรงเจ้าของโดยตรงเนี่ยเขาก็จะขายถูกหน่อย นี้เราไม่มีเงินก้อนไปซื้อเราก็กู้ไฟแนนซ์เราก็ติดต่อไฟแนนซ์เองนู่นนั่นนี่ซื้อรถมาอะไรอย่างเงี้ยสรุปเนี่ย มันเป็นการศึกษาหมดทุกวันนี้ผมก็มีความรู้เรื่องจัดไฟแนนซ์รีไฟแนนซ์รถยนต์แต่ก็จะบอกว่า มันก็ไม่ได้ว่ามีรายได้เป็นกอบเป็นกำนะครับแล้วมันก็ยากด้วยที่คนหนึ่งคนจะซื้อรถหนึ่งคันนะครับก็ไม่ใช่แนวไม่ใช่แนวอยู่แล้วก็ไม่เหมาะกับตัวเราด้วยนะครับแต่ก็ยังมีความรู้อยู่นะฮะ ทีนี้เนี่ยพอเราเรียนจบปวส ไปเรียนวิศวะต่ออีกสองปีครึ่ง ระหว่างที่เราเรียนวิศวะเนี่ยฮะปีสองพันเก้าเนี่ยผมได้มีโอกาสเข้ามาเจอธุรกิจเครือข่าย บริษัทแรกของชีวิตบริษัทนั้นก็คือ เอ็ม สตาร์ Network นะฮะตอนนั้นเนี่ยผมไม่มีความรู้เลยแล้วก็ไม่มีความ เชื่อว่าธุรกิจเครือข่ายเนี่ยมันจะให้เงินเราจริงๆอ่าหนึ่งไม่เชื่อว่าได้เงินจริง สองสินค้าอ๋อมันก็เหมือนเหมือนกันแหละอะไรอย่างเงี้ยไปซื้อร้านสะดวกซื้อดีกว่าถูกกว่าด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็คิดแบบนี้ แต่ด้วยเพื่อนสนิทมาชวนเราแล้วก็บังคับเรา ให้ใช้สินค้าบังคับเราให้ชวนคนนะพออย่างนี้ ก็ก็ลองทำในตอนนั้นก็ลองทำนะครับก็ลองทำพอลองทำเนี่ย อืม มันมันสินค้ามันดี สินค้ามันดีนะครับ แล้วก็แผนธุรกิจ ก็จ่ายจริงนะครับ แผนธุรกิจก็จ่ายจริง ผมทำหนึ่งปีนะครับ ผมมีได้สามหมื่นกว่าบาทต่อเดือนนะฮะ แต่เพื่อนๆเชื่อไหมครับว่าผมทำมาในระยะหนึ่งเนี่ย โดยที่ผมอาจจะ เอ่อใช้ระบบผิดหรือเชื่อตัวเองว่าเราสามารถที่จะไปชวนคนสมัครซื้อสินค้าได้ โดยที่ไม่ต้องใช้ระบบ คือเขาเรียกว่าทำแบบ ทำแบบไม่เป็นมืออาชีพ แล้วด้วยกระแสสังคมด้วยเวลาเปลี่ยนไปเนี่ย ผมได้มีโอกาส คือได้มีโอกาส เข้ามาศึกษา ธุรกิจออนไลน์ ขายออนไลน์นะครับ ขายออนไลน์ ก็เป็นเครือข่าย แต่เป็นเครือข่ายที่ออนไลน์นะครับ ไม่ใช่ออฟไลน์นะครับ แต่เพื่อนๆรู้ไหมครับว่าพอเรามาศึกษาออนไลน์อีกประมาณสักสองปีเนี่ย สุดท้ายเนี่ยมันคล้ายๆกับเราไปซื้อผลไม้มาขายตลาดนัด เราไปซื้อผ้ามือสองมาขายตลาดนัด เพราะอะไรรู้ไหมฮะ เวลาเราขายออนไลน์เนี่ย เราจะต้องทำ ad ทำ ad ยิงโฆษณา โดยจ่ายเงินให้ Facebook ให้ Facebook เนี่ยหาลูกค้าให้นะครับ ทีนี้เราไม่ใช่คนมีเงิน เรามีเงินแค่ ผมเคยยิงโฆษณาเนี่ยวันละหกร้อยจนถึงวันละพัน มันขายได้วันละสองพัน สามพัน สี่พัน บางวันก็ขายได้ห้าร้อย อ่ะสรุปยิงไปพันหนึ่งขายได้ห้าร้อยก็ขาดทุน คือธุรกิจออนไลน์เนี่ยมันขายได้เร็วก็จริงนะฮะ แต่ว่าเราจะต้องมีเงินไปลงยิงโฆษณาเรื่อยๆเรื่อยๆ เพื่อนๆรู้ไหมครับ ไอ้คนที่มีเงินมากกว่าเรา สมมติว่าผมเองเนี่ย ผม ผมจ่าย Facebook หนึ่งพัน บาท พอมันยิงไปเสร็จปุ๊บ มีคนทักเข้ามาซื้อของเสร็จปุ๊บ พอเงินเราหมดพันบาท มันปิดการมองเห็นเลยนะฮะ เพราะฉะนั้นเราต้องเพิ่มเงิน ทีนี้ถ้าเรามองกลับกัน คนที่เขามีเงินมากกว่าเรา เขาจ่าย Facebook หมื่นหนึ่ง เพื่อนๆแล้วลูกค้าเขาจะไปไหนฮะ จะมาหาเราหรือจะไปหาคนหมื่นหนึ่ง เขาจะไปหาคนหมื่นหนึ่งแน่นอน เพราะว่าคนหมื่นหนึ่งเขามีกำลังที่การที่จะยิงโฆษณา นี่คือคือความแตกต่างนะครับ ที่ผมได้เรียนรู้มานะครับ ทีนี้เนี่ย ผมก็มีโอกาส กลับไปธุรกิจเครือข่ายอีกบริษัทหนึ่งนะครับ ธุรกิจเครือข่ายบริษัทเนี้ยเป็นทั้งออฟไลน์และออนไลน์เลยนะครับ เพื่อนๆรู้ไหมฮะ สุดท้ายเนี่ย สินค้า สินค้าก็จะบอกว่าสินค้าก็ยังไม่ประทับใจในส่วนตัวผมนะ ไม่ประทับใจนะครับ ส่วนแผนก็ แผนก็ยากกว่า เอ็ม ซา ก็ยากกว่า เอ็ม ซา นะครับ ผมก็เลยทบทวนกับตัวเองในปัจจุบันเมื่อสามเดือนที่ผ่านมา แต่สิ่งหนึ่งอ่ะที่ผมยังอยู่ใน เอ็ม ซา ในครั้งแรกก็คือสินค้า ผมได้ใช้สินค้าต่อเนื่อง มาทำให้เรารู้สึกว่า เราควรที่จะเลือก เลือกสิ่งที่ดีที่สุดณวันนี้ณช่วงนี้แล้วแหละว่าเราควรจะทำอะไรดีหลังเลิกงานนะครับ ทีนี้เนี่ยผมก็กลับ กลับมาเริ่มต้นเอ็มซาแต่ผมไม่รู้ เอ๊ะถ้าเรากลับมาเริ่มต้นเอ็มซาในรอบเนี้ยเหมือนพี่ไกรลาศอ่ะเราจะทำยังไงได้มีโอกาสเจอพี่กองคำพี่น้ำเพชรนะครับก็ขอบคุณทั้งสองท่านมากๆนะครับผมเคลียร์กับพี่กองคำพี่น้ำเพชรแค่ครั้งเดียวเองครั้งแรกเลยผมเข้าใจแล้วผม get เลยฮะ ผมถามคำหนึ่งว่าถ้ามันมันออฟไลน์มันแยกไม่ได้จะทำยังไง นะครับคือตอบมาคำเดียวคือเราสามารถออนไลน์ได้พอเราเข้าใจระบบเสร็จปุ๊บผมก็กระโดดตัวเองเข้ามาร่วมเลยฮะโดยที่ไม่ลังเลเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าสินสินค้าเนี่ยเออเอ็มซาเนี่ย ผมใช้ ทุกตัว ยกเว้น cosmetic ไอ้ที่ทาปากแต่งหน้าเนี่ยผมไม่ได้ใช้เพราะผมใช้หมดคือสินค้าเนี่ยดีล้านเปอร์เซ็นต์แน่นอนนะครับโดยโดยโดยเอ็มซาอายุสิบหกปีเนี่ยคือผมใช้สินค้ามาตลอดนะฮะ ส่วนส่วนแผนการตลาดนี่คือ ใครมาก่อนมาหลังจ่ายจ่ายเท่ากันสิ่งที่ผมคิดเนี่ยก็คือว่าวันนี้เราเนี่ยมีงานประจำทำ ปัจจุบันนี้ตำแหน่งล่าสุดผมเนี่ยไม่ใช่วิศวะนะฮะผมเป็นผู้จัดการผู้จัดการ ผลิตภัณฑ์เครื่องสูบน้ำตำแหน่งล่าสุด คือสิ่งที่บริษัทให้ผมเนี่ย รถยนต์นะครับมีให้ใช้น้ำมันมีให้เติม ค่าโทรศัพท์มีให้ โน้ตบุ๊กมีให้ ที่ยังไม่ให้ผมก็คือมีบ้านที่พักไม่ได้ให้นะครับเงินเดือนก็มีให้คอมมิชชั่นก็มีให้นะครับคือรายได้อย่างเงี้ยมันมันมันพอแค่ตัวเรานะครับมันพอแค่ตัวเรามันไม่เพียงพอที่จะดูแล ครอบครัวเราทั้งครอบครัว ครอบครัวเรานี่มีทั้งลูกสาวผมที่กำลังจะเติบโตในอนาคต พ่อกับแม่ผมที่กำลังจะแก่ลงไปนะครับมันไม่เพียงพอผมก็เลยเลือกที่จะทำรายได้ได้อื่นเพิ่ม คู่กับงานประจำไปด้วยแล้วแล้วรายได้อื่นที่ผมเลือกก็คือธุรกิจเครือข่ายนะครับแล้วธุรกิจเครือข่ายที่ผมเลือกก็คือธุรกิจเอ็มซานะครับสิ่งที่ผมประทับใจนะครับประทับใจสุดๆเลยอย่างที่กล่าวไปเล็กขอบคุณตอนแรกคือคุณหมอลภา คุณหมอลภาเป็นคนที่มีวิสัยทัศน์นะครับเป็นคนที่มี หัวใจของผู้ให้อะฮะ คุณลภาเห็นความสวยงามของธุรกิจเครือข่ายของต่างประเทศก็เลยมาเปิดเป็นของคนไทยนะครับแล้วก็ประทับใจคุณหมอพนินนะคุณหมอพนินเนี่ยสอนเอง สอนนักธุรกิจเองแล้วคุณหมอพนินเนี่ยก็มีประสบการณ์ในการทำธุรกิจเครือข่ายมายาวนานมากนี่คือสิ่งที่ผมมั่นใจนะครับ ส่วนสินค้าที่ผมบอกว่าผมใช้ทุกตัวดีทุกตัว ยกเว้นลิปสติกนะครับ ส่วนแผนเนี่ยคือไม่ต้องกลัวฮะคือวันนี้เราเข้ามาเนี่ยคนที่วันนี้เข้ามาครั้งแรกวันแรกหรือจะครั้งที่สองที่สามหรือจะยังไม่สมัครหรือจะสมัครแล้ว หรือทำไปสักระยะหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย ผมจะบอกว่า เงินเอ็มซาเงินเอ็มซาเนี่ยจ่ายจริงจ่ายหนึ่งจ่ายจริงนะฮะผมเป็นคนหนึ่งที่เอา statement ไอ้โทษทีเอา book bank ไปที่ธนาคารถามว่าเงินที่โอนให้เนี่ยมาจากไหน เงินมาจากเอ็มซานะครับ สิ่งสิ่งที่ได้จากเอ็มซานะครับวันนี้ผมได้สุขภาพที่ดี คือสินค้าเอ็มซาเนี่ยมันดูแลชีวิตผมนะครับเป็นภูมิแพ้ก็หายนะครับเป็นร้อนในก็หายนะครับกลางคืนนอนไม่หลับก็นอนหลับลึกภรรยาผมพ่อแม่ผมก็มีสุขภาพที่ดีญาติพี่น้องนะครับและเราก็ เป็นเจ้าของสินค้าด้วย ผมมีความรู้สึกว่าผมเข้าไปซื้อที่ร้านสะดวกซื้อมันรู้สึกว่ามันไม่ใช่ของเราอ่ะ ทำไมเราต้องไปซื้อเขาด้วยอ่ะไม่ใช่ของเราอ่ะกำไรก็ให้เขา เราซื้อสินค้าที่เราเป็นเจ้าของดีกว่าผมมองว่าอนาคตเนี่ยเราไม่รู้ว่าสถานการณ์เศรษฐกิจโควิดเนี่ยบริษัทจะจ้างเราออกตอนไหนจะลดเงินเดือนเราตอนไหนนะครับวันนี้ผมมีเอ็มซาที่จะรองรับ วิกฤตในอนาคตปัจจุบันยังไม่วิกฤตนะฮะแต่ผมจะไม่ไม่รอไม่ไม่รอวิกฤต ผมมองออกว่าอนาคตเนี่ยถ้าเราอยู่แค่เนี้ย ก็อยู่แค่เนี้ยอยู่ใน comfort zone นะฮะไม่สามารถที่จะออกมาจาก กระจกกระจกที่มีปลาว่ายอยู่ในกระจกว่ายอยู่ในตู้ปลาอย่างเงี้ยมันว่ายไปไหนไม่ได้อะ ผมต้องเอาตัวเองเนี่ยออกมาจากตู้ปลาให้ได้มาอยู่มหาสมุทรเพื่อที่เราจะโลดแล่นที่เราที่จะไปไหนบนโลกใบนี้เราทำได้หมดเพราะเราใช้เครื่องมือที่ชื่อว่าเอ็มซานะครับ แล้วเป้าหมายนะครับเป้าหมายระยะยาวนะครับ ผมจะมีลูกส่วนตัว หนึ่งร้อยคนปัจจุบันมีสิบสี่คนนะครับสิบสี่คนก็ขาดอีกแปดสิบหกคนนะครับแล้วก็สร้างเครือข่ายผู้บริโภคเนี่ย หนึ่งหมื่น คนฝั่งละ ห้าพัน คนนะครับ เอ่อเป้าหมายระยะกลางนะครับ ธันวาปีเนี้ยสองพันยี่สิบเอ็ดเนี่ย ผมจะต้องจบ จบหลักแสนวันนี้เข็มผมเนี่ยบอนซาเนี่ยทางผ่าน นะครับบอนซาทางผ่าน ไดมอนด์ซาเนี่ยคือสิ่งที่จะไปให้ถึงนะครับส่วนมนุษย์เงินล้านเนี่ยคือสิ่งที่จะทำให้ได้สวัสดีครับ